ได้ได้ ไม่
อาจเก็บไว้ก็ได้เนี่ยเฮ้ย แต่ผมอาจเก็บไว้ ตุ๊ดูตุ๊ดูเฮ้ย I got surprise I got surprise
I got supplies. I got supplies.
ไปรถมา
เฮ้ย buggy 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 หมด มันยิงสุ่มมันยิงสุ่ม ติ้งนิ่งนิ่งนองต้องนองติ้งนิ่งนิ่งนอง <laughs> โอ้โอ้ยเฮียข้างหลัง
Watch out!
หลัง โอ้โหจบแล้วพี่ไม้ โอ้แม่งนั่งนิ่งเลย หมดทางนี้ ฮะ น็อกสองใช่ไหม
โอเคลากหนึ่ง
Watch out!
ตรงนี้ละ น็อกอีกหนึ่ง
โอเคสวย
ลากเพื่อนผมหมอ
ตาย หมดตี้ โอ้โหกรรม
ไอเจสมันดีกว่า
โอ้โห
มหากรรมแย่งบอทโอ้โห โมซินให้ว่ะพี่โม ใช่ไหมข้างนอกมาแล้ว
สวยคอมสวยตัวเดียว
ข้างนอกตายแล้ว เฮ้ยชิบหาย
อุ้ยมาอีก เฮ้ยมียัด
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหเยี่ยบ้านพี่
แม่งลงข้างหน้าเลย
สองตัวเลย
ใช่ไหมออกมา
สัตว์
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
มันยิงพี่เหรอ
ใช่มันไล่ยิงพี่
แม่งมาไล่ผมแล้ว
Watch out! Watch out!
แม่งไล่ยิงพี่ไหม อุ้ย คุณดีแท้ โอ้โหออกัสรออะไรวะเนี่ยโอ้โห แล้วมันแปลกๆอ่ะแม่งมัน ไอตัวเนี้ย
หมดที่ เห็นตัววิ่งโล่งๆเลย โอเค
อ๋อไม่ใช่มันได้ปืนนะ นั่นไงนั่นไง
มันได้ลูกซองว่ะ เอาดิ
เออ
เอาดิ
เออเอาดิ
โอ๊ย
เออ เฮ้ยลบแล้ว เฮ้ย
ที่อะไร สวยพี่ เออ
Going at the back.
What? อุ้ย flare gun flare gun the other side
เราจะโดนดักไหมเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันกระตุก
พี่ว่ามีคนดักแน่เลยวะเฮ้ยมี
เสียวเลย มี
Watch out!
someone shooting เฮ้ยอ้าวมี buggy พี่มันอยู่ ปั๊มมันอยู่ปั๊ม
เฮ้ยตรงนี้ก็มี
Over on the rock on the right.
เดี๋ยว ก็เต็ม หมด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 
เห็นมันลง3ตัวเลยนะ
เนี่ยสุ่มอีกแล้ว คนนะ นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ปลาทอง ลาก สวย เออ
โอ้ยเฮียเอ
ผม้ยิงเจ็บแล้วผมยิงเจ็บแล้ว
ย หรือว่าดวงเราไม่ดีเองวะ เฮ้ยบักกี้ยิงแม่ยิง สวย
ผมผู้มองไม่เห็นรถ
ยัง
เหลือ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 
เอาหมดหรอ
เหลือเหลือ ปานู้นปานู้นเออเออ
ปั๊บ
อยู่โบสถ์มี
ระวัง
อุ้ย
เกือบ หมดไหม ลองมีตัววิ่งข้ามมา เออ
เลยหนึ่งสอง
หรือมาดิ
เดี๋ยวเรา
ไอ้นั้นก็คงบอกไม่มีที่หลบแล้วเหมือนกัน
มันกำลังมามันกำลังมา มาแล้วมือมาแล้ววะใครปาแฟดไปหรือปาไฟอะไรสักอย่าง
เฮ้ยค
IQ 200
โอ้
อมเกิน
พูดเฟิร์น
ปลาปลาแม่นเกินมันโดดลงมาเนี่ยเฮ้ยนนท์เหรอ
อะไร นนน อ๋อหมายถึงพี่
ก็นนงะนนง้างระเบิดดู
โอ้
IQ 200อีกแล้วอะ ปุ๊บ
ไอ้เชี่ยโดดลงมาเฉยเลย
แม่งโดนระเบิดเฉย
มันโดดลงมาเลยนะ
นนก็ตกใจเหมือนกันแหละ
ไอ้เหี้ย
เออเมื่อกี้นนเปี้ยงระเบิด
มันเห็นพี่ป่ะ ยิงมันยิงมันยิงมัน
เจ็บเจ็บจัด
สวย ทีนี้ มีคนวิ่งมาป่ะ วิ่งมานี่ตัวหนึ่งทิศตัวหนึ่ง
Watch out!
เดี๋ยวนนล็อกต้นไม้นะนนล็อกขาดเลย
โอ
สวย
สวย
เคต้นไม้น็อก
เดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียวบ้านนี้บ้านนี้
Watch out!
โอเคมาละ หยุดนี่คือการปล้น
อยู่ในบ้าน
ออกมาจากนี้ไม่งั้นเรายิง
หยุดนี่คือการปล้นออกมาออกมาเดี๋ยวนี้
เอ้าบอท
เหี้ยเอ้ย
บอทเหรอ กำ นี่ผมยิงบอทไปแล้วเนี่ย นั่นไงนั่นไงมา
เฮ้ย
เฮ้ยข้าง
แล้วมา
เสียง
นอกข้างนอกขับ
แล้วกลางถนน
โล่งๆเลยโล่งๆเลย
รถใช่ใช่ใช่ขวามือโล่งๆเลยเฮ้ยนอนสเปรย์ได้นอนสเปรย์ได้
โอ้ย
Marked a location.
น็อกสอง ไปขึ้นภูเขากัน
ไป พี่เสื้อขาวมันน็อกแล้วเหรอพี่
ใช่ใช่น็อกแล้วน็อกแล้วไปพี่ไม้พี่ไม้
พี่ไหมไปพี่
เปิดเปิดระเบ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 ิด เฮ้ยอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว
ตรงไหนตรงไหน
มันไม่รู้ว่านนท์อยู่นี่เว้ย
หมดใช่ป่ะ
ใช่ใช่
มันคิดว่าเราน็อกกันสองคน
โอ้เซโลเซโล เหี้ย
เราต้องกดดัน
เฮ้ยแม็กลาเรนมา
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ยิงยิง
มันเร็วมาก
ตรงนี้อยู่ไม่ได้แหละ ไปทั้ง
เฮ้ยแม็กลาเรนมาอีก
ครับ
บนหัวบนหัวระวัง
บนหัวเหรอ
Watch out!
บนหัวก็บนหัว ไหวไหม
ไหวไหวไหว
ไป
อยู่หลังเนิน แล้ว
ที่ไหน เฮ้ยรถมา
ข้างล่างยังมีอีก
ข้างล่างน็อกข้างล่างน็อก
สวยนนท์สวยสวยสวยพี่ปั๊มเลือกก่อนนะ
โอ้ระเบิดไฟ
นนท์ระเบิดไฟ เขี่ยละ
ขึ้นซ้ายล็อกให้
หลังต้นไม้
Watch out!
ปาระเบิดไปแล้ว พร้อมให้นะ
โอ้ย
เฮ้ย
สวย
น็อก
อ้าวยังมีอีกเหรอ
หมด
เออ
ดูทีมชาติ เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยแม็กลาเรนนั่งด้วย
เออ
<laughs> We got แม็กลาเรน
ยางแตกล้อนึงอ่ะคันนี้น่าจะไม่เป็นไร
โอ้คันนี้เราสเปนชุดแรกไม่รู้โดนหรือเปล่า
โอ้วาร์ปวาร์ปวาร์ปจัดเลย
โอ้โหเสียงโคตรลั่น วู้ฮู้ โอ้ข้างในสวยว่ะ
โอ้ยยางแตกก็ขับได้นะ
เออข้างในยังสวยเลยอะ เหมาะสมว่ะแลจัด
เฮ้ยเฮ้ยแซงแซงอ่ะแรงกว่าแรงกว่า
โอ้สีดำได้แค่สีดำก็พอใจแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
จริงอะสวยด้วย
สวยเออสวยกว่าอีกพี่ว่า วู้ฮู้โอ้โคตรแรงเลย
ยังไม่ได้เปิดในตัน
เสียง เสียงมันเทพอ่ะพี่ว่าเนาะ
เสียงแบบเฟี้ยวจัด
เสียงโคตรหล่อเลยเออ ไปเลยค่ะพี่คอมขา เจอแล้วก็เจอเลย
อ่ะ เจอเลย เจอเลยเหรออ่ะจัดไปเอา
<laughs> เฮ้ยล้อเล่น
<laughs>
ใจเย็นเลือดพี่ไม่มีด้วย โอ้จนก้อนหิน
โอ้ ตำหิน
ตามหิน
<laughs>
อ้าวรถอะไรเนี่ยโอ้ไม่อยากใกล้เลยครับ
เอา
อ้าวยกล้อเฉย
โอ้ยเวนเอ้ยรถติดเลย
น่าจะอยู่ได้
มีมอไซค์สามล้อ
โอ้โห
โอ้โคตรเท่อะ
แค่ได้นั่งเป็นบนตูดก็พอใจแล้วใช่ไหม
ใช่โอ้เสียงยังหล่อ
บักกี้ แป๊บนึงผมเอา buggy ดีกว่าพี่เอาคันนี้ไปเลย
โอ้โหเกิน
โอ้โหหนุ่มกำลังจะเอา buggy เลย
เอาเหรอเอ้ยเอ้ยโอเคไหมไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย เอาไปด้วยกัน
โอเคนนท์กับคอมไปด้วยกันเนาะ
เสียดายล้อไม่ครบด้วยนะคันนั้นอะ
พี่ครับ
มีรถจอดโน่น
ครับ
ดาเซีย
Marked a location.
ตาหน้าเล่น
ทำยาน้ำกันนะ
โหถ้ามีระเบิด
สวย
วิ่งไปแล้ววิ่งกลับ
ลงตายเลย
ตายเลยฮะ
ตายเลยพี่ แต่ตรงไหนพี่ไม้
เอาพี่ไม้พี่ไม้ พี่ไม้หมกว่ะ พี่ไม้เขาหมกอ่ะ
พี่ไม้หมกพี่ไม้หมก
หมกอะไรเปล่า
เปล่า
ไหนอยู่ไหน
ฉันไม่ค่อยติดอ่ะ
นี่ไง
อ่า
หมอกหมอก
เฮ้ยโอ้โห พี่ไว้
แม่งโผล่มาเฉยเลย ยังไม่ปั๊มยา
อะไร พี่ไม้อะไร
ผมยิงโดนไปเม็ดนึงอ่ะผมยิงโดนไปเม็ดนึงอ่ะโอ้
พี่ไม้ พี่ไม้อะไร
ย ลูกนี้ให้พี่ไม้สะกิดก่อนสัก2 เม็ดแล้วผมค่อยยิงดีกว่า
อะไรครับเนี่ย